กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำความรู้จักนะครับของ Wemix นะครับ ซึ่งแอป Wemix เนี่ยได้ทำการนะครับปรับอัปเดตใหม่ทุกอย่างเลยนะครับณปัจจุบันเนาะก็มีการปรับอะไรบ้างครับ ก็คือมีการปรับในเรื่องของค่าเหรียญของแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ซึ่งค่าเหรียญของแอปพลิเคชันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยตอนแรกนะครับเราเนี่ยใช้ในตัวของ Wemix เขียวนั่นเองครับ ตอนนี้ก็คือไม่ให้เรานะครับสามารถ swap Wemix แดงกับ Wemix เขียวตอนนี้คือเราล้างทั้งหมดและก็ลืมทั้งหมดออกไปเลยครับ ระหว่าง Wemix เขียวกับ Wemix แดงนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาปรับใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็น Wemix ในส่วนของ Pay Wemix นะครับผมและก็เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับ กดไลค์ให้กับคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับ กดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงิน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว
ปกติแล้วนะครับเราได้ Wemix เขียวเนี่ยเราก็จะเอาไปขายไปเทรดขายใน K-Swap หรือไปเทรดขายใน XMix อย่างนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือมันใช้ไม่ได้แล้วนะ แค่ใช้ได้ในการโอนซื้อขายออกเฉยๆนะครับ แต่ไม่สามารถโอน swap ทุกอย่างนะครับมาเป็นตัวนี้ได้ เราเนี่ยจำเป็นต้องนะครับใช้เจ้าตัว Wemix ตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในการที่เราจะโอนแล้วก็ การที่เราจะเอาไปขายเริ่มจากอะไรครับมาเริ่มแรกนะครับ ตอนที่เราได้เหรียญเกมนะครับ สมมุติว่าเราขายเหรียญเกมสักเหรียญนะครับ มันก็จะกลายเป็น Wemix Pay ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นมีตัว P แล้วก็ Wemix ตรงนี้ครับออกมา แล้วเราก็ทำการ swap ครับ อย่างปกติที่เราเคย swap เลยนะ5จุด เดี๋ยวผมจะลอง swap ให้เพื่อนดูนะครับ โอเค หลังจากที่เรา swap นะครับ มันก็จะกลายเป็น Wemix ตัวนี้เนาะถามว่าแล้วทีนี้เราจะเอาไปขายที่ไหนนะครับสำหรับเจ้าตัวขายก็คือเรานะครับจำเป็นต้องมีแอปพลิเคชันครับที่มีชื่อว่า kucoin นั่นเองครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปโหลดเนาะ กดเข้าไปเลยครับ kucoin พอเปิดเข้ามาครับผม เราก็ไปสมัครอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ สมัครอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วทีนี้ครับเราก็ไปหาตัวเหรียญนะครับ ถ้าเราจะฝากเหรียญจาก Wemix นะครับเข้ามานะเดี๋ยวผมจะลองฝากให้เพื่อนดูครับ ก็ให้เพื่อนกดเข้าไปที่คำว่าหลักนะครับผมนี่นะหน้าหลักเลยนะครับ แล้วก็ search หาคำ search หาเหรียญนะครับ Wemix นั่นเองนะ Wemix Wemix นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นเหรียญ Wemix ตัวใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็น chain นะ วิธีฝากก็กดคำว่าฝากครับ และจากนั้นเลือก chain นะครับ chain มันก็จะเป็น chain Wemix เลยนะ ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเวลาเราส่ง Wemix ส่งอะไรเนี่ย เราก็จะส่งเป็นพวก chain คายใช่ไหมทีนี้เราจะส่งเป็น Wemix ครับปึ๊บ แล้วก็ copy นะครับ address ของเรานะครับสำหรับ kucoin เนาะ copy ตรงนี้ครับ จากนั้นครับแล้วก็ไปทำการครับผมใส่ในแอป Wemix นั่นเองครับ ทีนี้เราจะทำการส่งนะครับ หลังจากที่เรา copy address มาแล้วนะ ก็กด send coin นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็วางครับผม วางที่อยู่ address ใส่เลยนะครับ โอเค ถ้าเราเช็ค address ของเราให้เรียบร้อยแล้วว่าถูกนะครับ ถูกต้องก็กด next ไปเลยละกัน แล้วก็ทำการใส่ครับผม 5.4 นะครับฟรีค่าธรรมเนียมเนาะในการส่งนะครับโคตรดีเลยนะ เนี่ยเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาเช็คว่าไอ้ตัวเหรียญมันเข้าหรือเปล่านะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้เนาะ มันจะมีจุด บันทึกนะครับ จุดประวัตินะครับในการซื้อขายตรงนี้ครับ แล้วก็ดูการฝากนะครับ อันนี้ก็การถอนเนาะนี่การฝากนะครับเห็นไหมก็จะมี Wemix นะครับเข้ามา 5.4 นะครับ Wemix นั่นเองเนาะจำนวนเงิน Wemix ของเราครับก็เข้ามาแล้วนะครับผมนี่นะเอาล่ะทีนี้นะครับผมจะลองเข้าไปที่หน้าเทรดขาย ถ้าเรานะครับต้องการที่จะขายในตัวของ Wemix นะครับเราจะขายยังไง เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เราทำการโอนย้ายสำหรับตัวเหรียญ Wemix เนี่ยไป กระดานเทรดก่อนครับ กดคำว่าโอนเลยครับผมนี่นะ กดคำว่าโอนแล้วก็ติ๊กเลือก Wemix ครับ เนี่ยแล้วเราก็เลือกบัญชีนะครับ มันจะมีบัญชีหลักของเราเมื่อกี้คือ 5.4 Wemix ก็คือบัญชีหลักครับ เราก็กดเลยนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนทั้งหมด 5.4 นะครับ มันก็จะไปในส่วนของหน้ากระดานเทรดครับ ก็คือหน้านี้ครับผม เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะแล้วก็ตรงหน้ากระดานเทรดก็คือนี่ครับจำนวนเหรียญ Wemix เนาะโอเค ทีนี้เราจะทำการนะครับเทรดขายเพื่อที่จะเอาเป็นเหรียญ USDT นะครับ เพื่อที่เอาไปขายเนาะทำยังไงครับผมเริ่มแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่คำว่าเทรดครับ กดเทรดนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก USDT นะครับ ก็เข้าไปเลือกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ Wemix นั่นเองครับ อึ๊บนี่ Wemix คู่เหรียญนะครับก็คือ USDT เพราะว่า USDT เนี่ยเราจะเอาไปขายให้กับคนที่อยู่ในแอปนี้นะครับโอเค ทีนี้เราจะทำการกดขายครับ ก็เลือก 100% เลย แล้วเลือกราคานะครับณปัจจุบันว่าเราอยากขายเท่าไหร่ ตอนนี้มันอยู่ที่ราคาที่จะขายต่ำสุดแบบออกไวๆเลยนะครับ ก็คือ 1.52 นะครับ 1.52 นะ ก็กดขายเลยก็ได้นะครับกดแต่มันจะใช้ระยะเวลานานนะครับ มันจะไม่เหมือน Binance นะ Binance ก็จะเทรดขายง่ายนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับปื้อก็ใส่รหัสยืนยันของเพื่อนๆไปนะครับแล้วออเดอร์มันจะอยู่ข้างล่างครับผมนี่นะเพื่อนๆอย่าตกใจนะครับว่าทำไมเหรียญหาย ก็มันจะมีคำสั่งออเดอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็รอให้คนนะครับมาทำการซื้อ Wemix ของเรานะครับ พอมีคนมาซื้อเทรด Wemix ของเราเนี่ย ตัว Wemix เนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น USDT เข้าใจไหม USDT ก็คือตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเงินตรงนี้นะสำหรับ33 ดอลลาร์นะครับ มันก็จะกลายเป็น USDT หลังจากพอมันกลายเป็น USDT เนี่ยเดี๋ยวผมขอยกเลิกออเดอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากขาย Wemix เนาะ ทีนี้นะครับพอมันเป็น USDT เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรครับผม ให้เรากดเข้ามาที่คำว่าหน้าหลักนะครับผมหน้าหลักจะอยู่ข้างบนเนาะ เห็นปะ ตรงนี้เนาะ มันก็จะมีคำว่าหน้าหลักครับกดเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วมันก็จะมีคำว่า P2P นะครับ ตรงนี้ครับรูปคนเนาะ P2P ให้เรากดคำว่าขายครับ นี่ พอเรากดคำว่าขายครับผมก็เลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับเป็นสกุลเงินไทยเนาะ THB นะครับ ปึ๊บนี่อย่างนี้ ก็จะมีคนที่รับซื้อเหรียญอยู่นะครับคนที่รับซื้อเหรียญที่เป็นคนไทยเนาะถ้าเราจะขายเนาะก็สมมุติว่าเราอยากขายร้านไหนเราก็เลือกเอาเลยนะครับตอนนี้ราคามัน 35.75 นะครับณปัจจุบัน ถ้าเราจะขายเรากดอย่างนี้นะครับกดเข้าไปแก้ไขก่อนเนาะเริ่มแรก อย่างที่2นะครับก็ให้เราเพิ่มบัญชีธนาคารถ้าใครเคยทำ Binance น่ะจะง่ายๆนะครับจะเป็นเรื่องง่ายเนาะก็ให้เลือก Bank Transfer นะครับ นี่ให้เลือก Bank Transfer เนาะตรงนี้ครับผม แล้วก็ใส่ชื่อ เลขบัญชีนะครับแล้วก็ BIC เนี่ยให้เพื่อนนะครับเข้าไปใน Google และพิมพ์ BIC ของธนาคารของแต่ละธนาคารของเพื่อนๆที่จะใช้ในการโอนเงินนะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็ พอเสร็จแล้วนะครับแอดเสร็จเนี่ยก็จะทำการขายแบบ P2P ง่ายๆนะครับก็คล้ายๆกันกับ Binance เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเทรดขายในการเอาเงินออกนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็คืออยากจะเก็บ Wemix ไว้ก่อนเนาะโอเคนะผมอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจนะครับหรือถ้าใครไม่เข้าใจนะครับให้ทักเข้ามานะครับในเพจก็ได้หรือว่าใน Discord ก็ได้นะครับถ้าใครมี Discord เนาะก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะบอกเป็นส่วนตัวก็ได้นะมันถึงจะง่ายนะครับผมแต่ผมอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจกันแหละนะครับถ้าคนเคยที่เล่น Binance มาก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีทั้งหมดนะครับในการที่เราจะขายเหรียญ Wemix ถ้าเราได้เหรียญ Wemix มาแล้วเราอยากจะเทรดขายเลยนะครับหรือเราอาจจะไปเทรดเป็น USDT แล้วก็ส่งเข้า Binance ก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกของเพื่อนๆเนาะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนแต่ถ้าใครอยากขายเลยในแอปนี้ก็เทรดขายได้เหมือนกันครับแบบ P2P แล้วทีนี้นะครับถ้าเรามองย้อนกลับว่าวิธีการส่งล่ะส่งยังไงนะครับก็เหมือนกันครับวิธีการส่งก็คือให้เรากดเข้ามาใน กระเป๋าของเรานะครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปในตรงนี้นะให้เรานะครับทำการโอนเหรียญนะครับที่อยู่ในกระดานเทรดเนี่ยให้พลิกกลับนะครับพลิกกลับนะนี่ให้เป็นจากบัญชีเทรดนะครับกลายเป็นบัญชีหลักก่อนนะให้เปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนเป็นบัญชี หลักเสร็จปุ๊บก็เลือก Wemix นะครับอย่างนี้นะ Wemix นะครับ แล้วก็กดทำการถอนนะครับ นี่เราจะถอนเหรียญ Wemix ก็วางกระเป๋า Wemix นะครับของเราลงตรงนี้ครับผม เลือก chain มันมี chain เดียวอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันก็คือ chain Wemix แล้วก็ส่งไปเลยนะครับว่าเพื่อนอยากส่งเข้าเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือวิธีการโอนย้ายเทรดนะครับสำหรับเหรียญ Wemix ว่าเราอยากจะเอาไปขาย หรือเราอยากจะซื้อ Wemix นะครับเพื่อส่งเข้าไปในแอป Wemix เพื่อที่จะเติมเหรียญเกมนั่นเองครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ในการซื้อขายเหรียญ Wemix ครับผม